สวัสดีค่ะ Horo with Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้เป็นคลิปดวงรายสัปดาห์จ้าของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 29 มกราคมนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันเนาะ อาจจะได้ไม่เสียเวลา เราจะดูกัน 5 เรื่องเหมือนเดิม ดวงรายสัปดาห์นะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภนะ ตามราศีเดี๋ยวรอก่อน น่าจะใกล้ๆช่วงสิ้นเดือนหรือต้นเดือนหน้าแหละ กุมภาพันธ์ ถึงจะมีตามราศีมาให้ทั้งเรื่องทั่วไปและเรื่องความรักนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ขอเป็นรายสัปดาห์ก่อนนะ โอเคค่ะ ตัดไพ่นิดนึง มีคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนเกิดวันเสาร์ดวงเป็นไงบ้าง สัปดาห์นี้ เป๊ะปังเด่นดีไหม อุ๊ย โดนกล้อง <laughs> ขยับนิดนึงโทษทีค่ะ เรียบร้อยแล้ว เรามาดูเรื่องการงานกันก่อน การงานมาเลยค่ะ 3 ใบ บางที่เขาดูกันทีเดียว 5 ใบเหมือนกันเนาะ แต่อันนี้ขอยืนพื้นที่มาตรฐาน 3 ใบก่อน แล้วค่อยเปิดเพิ่มให้ทีละนิดทีละนิด ถ้าหากไพ่เขาไม่กระจ่าง โอเคเรียบร้อย คนเกิดวันเสาร์ การงานเด่นมากนะจ๊ะ น่าจะได้โอกาสอะไรดีๆ บางคนอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือเดินทางไปต่างจังหวัด หรือต่างที่ต่างถิ่นในการทำงานนะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางคนอาจจะย้ายจากทำงานที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะ แต่ก็อาจจะอยู่ในเครือบริษัทเดิม แต่มีการโยกย้ายตำแหน่งหรือโยกย้ายสถานที่ทำงาน มีการเฉลิมฉลอง หรือบางคนน่ะได้เลื่อนตำแหน่ง คือมันไปในที่ที่ดีขึ้นน่ะ แต่บอกเลยนะ มันมีการงัดอะไรกันอยู่ มีการงัด มีการแข่งขัน มีการแบบ มีคู่แข่งอะ แต่ถ้าทางคุณจะได้โอกาสที่ดี ดีกว่าคู่แข่งพอสมควรนี้สำหรับคนที่ทำงานสายที่เหมือนกับว่ามีการแข่งขันแล้วต้องได้รับเลือกไปไหนมาไหน หรือว่าได้รับเลือกในการเลื่อนขั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่บอกว่าคุณมีเครดิตที่ค่อนข้างดี เจ้านายเอ่ย เพื่อนร่วมงานเอ่ย ค่อนข้างที่จะ support คุณพอสมควร ต่อให้แข่งก็มีสิทธิชนะสูง ได้รับเลือกสูงนะ บอกเลยว่ามีเรื่องดีๆ โอกาสดีๆ เรื่องงานเข้ามา แต่คุณก็จะรู้สึกเหนื่อยนิดนึง ช่วงกลางสัปดาห์จะมี feeling แบบเหนื่อย บางคนอาจจะมีปัญหาไปปะทะกับคู่แข่งหรือเปล่า หรือปะทะกับใครก็ไม่รู้ในเรื่องงาน กับลูกค้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่มีการปะทะกันเกิดขึ้น แต่ถามว่ารุนแรงไหม ไม่รุนแรง แต่ว่ามันก็ทำให้คุณรู้สึก อึดอัดใจอะเซ็งๆ ร้อนรนใจอยู่พอสมควร นิดนึงช่วงกลางสัปดาห์ แต่นอกนั้นช่วงต้นสัปดาห์ช่วงปลายสัปดาห์คือดี ไม่มีปัญหาเลยเรื่องงานคือดีเด่นดีเด่นมาก ต่อเป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือทำงานอะไรที่ไม่ต้องเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย ก็ถือว่าดี ได้กำไร ได้โอกาส ได้ลูกค้าที่ดี แค่จะมีปัญหาแค่นิดเดียว แค่ช่วงกลางสัปดาห์ที่อาจจะมีเกิดการปะทะอะไรนิดหน่อย มีการชนอะไรนิดหน่อย กับคู่แข่งทางการค้าด้วยกัน หรืออาจจะกับลูกค้านะ มีการงัดข้อกันนิดนึง บางคน อาศัยตัวบทกฎหมายกันเลยด้วยซ้ำ ต้องอาศัยตัวบทกฎหมาย อาจจะ มีการต้องไปถึงแบบตำรวจขึ้นลงขึ้นศาลได้ แต่ถามว่าเรื่องใหญ่ไหม ไม่ใหญ่นะ ถือว่ายัง ถ้าหากไพ่ขึ้นยังถือว่าเป็นกรณีเรื่องเล็กนะ ไม่ถึงขนาดแบบคอขาดบาดตาย แต่ว่าคุณก็เซ็งอ่ะ มันเสียเวลา รำคาญ เสียเวลา แต่เท่าที่ดูเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมาก เพียงแต่มันน่ารำคาญเท่านั้นเอง แต่พอมันผ่านในช่วงกลางสัปดาห์ไปแล้วเนี่ย ถือว่าดี ไม่มีปัญหาแล้ว สบายๆ หรือไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือเลิกลากันไปกับไอ้เรื่องปัญหาคาราคาซังเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาที่ยื้อกันมานานแล้ว มีปัญหามานานแล้ว แล้วมันจบได้สักที คุณอาจจะเป็นฝ่ายถอย หรืออีกฝ่ายอาจพอแล้ว ถอย อย่าเป็นปัญหาเลย เลิกแล้วต่อกันดีกว่า ทุกอย่างจะจบภายในกลางสัปดาห์เท่าที่ดูนะ ถ้ามีปัญหาก่อนหน้านี้นะจ๊ะ ไม่ว่าจะกับเพื่อนร่วมงานหรือกรณีพิพาทอะไรทั้งหลายทั้งปวงเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณนะ จบภายในกลางสัปดาห์ พอปลายสัปดาห์งานเด่น งานดี โอเค เรื่องงานผ่าน เราไปดูเรื่องการเงินกัน <coughs> เราไปดูเรื่องการเงินกัน งานผ่านแล้วไปดูเรื่องเงิน เรียบร้อย อุ้ย เงิน เอ้า โอ้โห สงสัยจะคล้ายๆกับเรื่องงาน ช่วงกลางสัปดาห์เป็นช่วงที่คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังทั้งเรื่องเงินเรื่องงานเลยนะเนี่ย เหมือนกับมีเหตุ อ๋อ กรณีที่แบบว่าคุณจบปัญหาอะไรบางอย่าง ไปในช่วงกลางสัปดาห์ คุณอาจจะต้องเสียเงิน เสียทองเพื่อจบปิดจ็อบปิดปัญหาจบปัญหากับคู่กรณีหรือเปล่าไม่แน่นะ เพราะมีเรื่องให้เสียเงิน มีเรื่องให้เสียเงิน เรื่องอาจจะไปถึงตำรวจได้ ขึ้นลงขึ้นศาลได้หรือเปล่า แต่ บอกเลยไพ่บอกว่ามันไม่ใช่กรณีใหญ่ กินระยะเวลาแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวเรื่องจะจบแล้ว แต่มันก็ยังเป็นเรื่องที่ทำให้คุณปวดหัวและรำคาญอยู่ดี แอบจิตตกหดหู่อยู่พักหนึ่งเลยแหละ แต่เท่าที่ดูเนี่ย คุณได้รับการสนับสนุน support ค่อนข้างดีจากรอบข้าง จากผู้ใหญ่ จากเพื่อนร่วมงาน จากคนอื่นที่ไม่ได้คู่พิพาทของคุณน่ะ เท่าที่ดูนะ แล้วแต่มีการเสียเงินเสียทองนิดนึงเพื่อจบปัญหาอะไรบางอย่างลงไปนะ แต่ไม่เป็นไร อันไหนที่เสียเงินแล้วจบปัญหาได้ก็จบๆไปเหอะ จะได้ไม่ต้องคาราคาซังมานั่งปวดหัวทีหลังอีกนะจ๊ะ โอเค ส่วนเรื่องเงินบอกเลย ถือว่าการเงินค่อนข้างมั่นคงนะ ราชาถือไม้เท้าขึ้นเนี่ย เงินค่อนข้างมั่นคง พอสมควรเลย ใช้ได้เลย แล้วออกแนวแบบไม่ใช่เงินหมุน ไม่ใช่เงินมานั่งหมุนด้วย เป็นเงินที่แบบได้มาค่อนข้างมั่นคง ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้เยอะแต่แบบเรื่อยๆ ได้มาเรื่อยๆ ได้มาไม่ขาดอะไรอย่างนี้เลย นะ ช่วงต้นสัปดาห์ แล้วก็เอาจริงช่วงปลายสัปดาห์ก็ยังมีโอกาสได้เงินได้ทอง คือการเงินสัปดาห์นี้ มีเสียอยู่แค่ช่วงเดียว ช่วงกลางสัปดาห์เท่านั้น นอกนั้นคือถือว่าดี เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่แบบ หงุดหงิดใจ เฉยๆ ทำให้เสียทรัพย์ แต่ไม่ได้แบบว่าต้องเสียตลอดไป คือเหมือนกับจ่ายก้อนเดียวแล้วก็จบเรื่องไปซะอย่างนั้นน่ะ เพื่อซื้อความสบายใจตัวเองด้วยอะ แนวๆนั้น โอเค การเงินผ่านเรามาดูความรักดีกว่า ความรัก เป็นอย่างไร โอ้โห บอกเลยว่าถ้าหากคนที่โสดอยู่นะ ถ้าเป็นคนที่โสดแล้วคือคุณไม่ได้อยากสละโสด หรือว่าไม่ได้ชอบพอใครอะ ช่วงเนี้ย ก็คือโอเคละ คุณจะได้พักผ่อนหย่อนใจอยู่กับตัวเองเต็มที่มาก คือไม่มีภาระ เหมือนกับภาระทั้งหลายทั้งแหล่คือมันไม่มีแล้ว มันโดนวางลงไปแล้ว คุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้ตัวเองอยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่เลย สำหรับคนโสดแล้วไม่ได้คิดอยากจะมีคู่หรือไม่ได้มีคนคุยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะได้อยู่กับตัวเอง เรียนรู้ตัวเองแบบลึกซึ้งถ่องแท้มาก น่าจะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนแล้วอยู่กับตัวเองสุดๆ บางคนนี่อาจจะถึงขนาดลางานไปพักผ่อน หรือบางคนลางานไปถึงขนาดแบบว่า ไปเข้าคอร์สอะไรอย่างนี้เลยนะ แบบว่า ไปบวชเนกขัมมะอะไรแบบเนี้ย ไปถือศีลไปอยู่วัด หรือบางคนอาจจะไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนาหรือเปล่า เจริญพระกรรมฐานอาจจะถึงขั้นนั้นเลย เหมือนกับวางภาระวางทุกอย่างลง แล้วเหมือนกับ ฟีลลิ่งเหมือนว่ามีเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะ ไปทำสิ่งดีๆเงี้ย เพื่อ ใคร เพื่อผู้ใหญ่ เพื่อคุณพ่อคุณแม่ เพื่อญาติผู้ใหญ่ของตัวเองหรือเปล่า หรือว่าเหมือนกับรู้สึกว่าควรจะต้องไปสักทีแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนเหมือนอาจจะมีการรับปากอะไรมา ว่าจะไปนะ แล้วก็จะต้องก็เลยไปอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผู้ใหญ่ในที่นี้คือ ก็ไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ เป็นคนเหมือนเราหรือว่าผู้ใหญ่แบบข้างบน <chuckles> อันนี้แล้วแต่คน แล้วแต่คนนะ <chuckles> แล้วแต่คน ไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนกันเนาะ โอเค เอาเป็นว่า ช่วงเนี้ย ความรักอะ สำหรับคนที่โสดไม่คิดอยากมีคู่อะ จะได้รักตัวเองเต็มที่อะ ประมาณนั้น สรุปคือได้รักตัวเองกับตัวเองเต็มที่เลย แนวนั้นเลย แต่ถ้าหากใครที่โสด แต่ยังมีคนคุย ช่วงนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะแบบ ไปเรื่อยๆ อยู่ในจุดที่สบายใจ ค่อยๆเจริญงอกงาม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ร่มเย็นสบายใจ ค่อนข้างไปในแนวนั้น หรือแม้แต่คนที่แต่งงานแล้ว มีคู่แล้ว มีแฟนแล้ว ช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็ไปได้ดีนะ มันจะเป็นฟีลลิ่งแบบว่าได้พักผ่อนหย่อนใจด้วยกัน ได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วก็จะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจร่มเย็นใจค่อนข้างสูง นะ มีความเย็นใจสูงมากจากหน้าไพ่ จากที่ไพ่เขาบอกขึ้นมา มีโอกาสอยู่ร่วมกันกับคนที่รัก มีโอกาสได้ผูกพันร่มเย็นกันยิ่งยิ่งขึ้นไป บางคนจูงมือกันไปทำบุญ บางคนจูงมือไปไหว้พระ บางคนจูงมือกันไป ทำอะไรที่แบบดีๆอ่ะ สร้างสรรค์ มันกลายเป็นเหมือนต่อยอดความผูกพันในด้านดี ในด้านกุศล ในด้านความสุขสบายใจอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งยิ่งขึ้นไปร่วมกันซึ่งดีแล้วนะจ๊ะ เอาเป็นว่าความรักดีไม่มีอะไรต้องกังวลเลย แล้วอีกอย่างค่อนข้างที่จะความรักที่คุณมีอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่พอสมควร หรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ย เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะจ๊ะ อย่างที่บอกผู้ใหญ่ที่นี้อาจจะแบบว่า คุณพ่อคุณแม่ท่านที่มีชีวิตอยู่ ที่คอยคุณปู่คุณย่าด้วยอะไรที่ดูแล อยู่ในสายตาอย่างเงี้ย ถ้าหากคุณยังเด็กๆ หรือแบบว่ายังไม่ได้แบบบรรลุนิติภาวะหรือยังก็แต่ก็ยังบางคนอาจจะโอเคโตแล้วแต่ก็ยังอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อะไรเงี้ย กับอีกกรณีนึงผู้ใหญ่ในที่นี้คือผู้ใหญ่แบบข้างบนน่ะข้างบนเลยอะไรเงี้ยคอยดูแล อยู่ <laughs> ในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะต่อไป เราไปดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่าความรักผ่านแล้ว ไม่เห็นหน้าไพ่ดีแล้วก็เลยไม่อยากเจาะลึกไปกว่านั้นละ โอ้ สุขภาพช่วงนี้จะมีความ เบื่อหน่าย ไม่ค่อยสดใส ค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายอะไรหลายๆอย่างสุขภาพใจ เลยมันเลยส่งผลไปสุขภาพกายพอสมควร เหมือนใจมัน รู้สึกอยากพักผ่อนรู้สึกมัน แน่นๆแข็งๆอึดอัดมันแบกอะไรมาเยอะนานแล้ว รู้สึกอยากจะแบบ มันเบื่อแล้วมันอยากจะผ่อนคลายมันอยากจะ โอเควางไว้เท่านี้พอแล้วไม่ต้องอะไรมากกว่านี้แล้วไปพักผ่อนดีกว่า ใจลึกๆเหมือนบางคนแสวงหาความสงบแสวงหาการปลีกวิเวกเลย กรณีบางคนนะบางคนนี่มีฟีลลิ่งแบบ อยากจะไปบวชเลยด้วยซ้ำ <laughs> เท่าที่ดูจากหน้าไพ่คืออยากไปปลีกวิเวกเลยอ่ะไปบวชเลยอะไรอย่างเงี้ยพักเรื่อง ในเรื่องงานเรื่องในโลกแบบพักไปเลยแบบว่าเบื่อมันก็เท่านั้นนะอยาก ไปหาความสงบให้ตัวเองแล้วอะไรอยากไปพักผ่อน ฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูจิตใจอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> บางคนอยากไปอย่างนั้นเลยมีนะเหมือนกับ เดี๋ยวนี้เขามีเยอะเลยนะที่แบบเหมือนกับไปคล้ายๆเป็นศูนย์ที่แบบเข้าไปแล้วเหมือนกับได้พักผ่อนดูแลร่างกายจิตใจพวกคล้ายๆพวก wellness center งี้เปล่าเขาเรียกว่าอะไรคือแม่หมอก็ไม่รู้นะแต่เดี๋ยวนี้คือมันมีเหมือนกับเข้าไปเหมือนกับว่าได้พักผ่อนด้วยได้คล้ายๆแบบว่า อะไรนะได้ therapy อะไรพวกนี้แล้วก็ได้ มีการคล้ายๆได้โยคะหรือบางทีก็ได้เรียนสวดมนต์ทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยในศูนย์อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็มีการแบบดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายควบคู่กันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยพวก wellness center อะไรอย่างงี้เปล่า ไม่รู้อะคล้ายๆมันจะ feeling คล้ายๆประมาณนั้นน่ะ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ร่างกายจิตใจ ซึ่งถ้าหากมีโอกาสได้ไปอย่างนั้นก็ดีนะหรือบางคนดูแลตัวเองได้ก็ทำที่บ้านเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย โยคะสปาอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณได้ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจอะ มันจะดีเพราะช่วงนี้คุณดูแบบอ่อนล้ามันหมดพลังใจมันหมดพลังใจมันพาให้พลังกายก็เลยแบบ หดลงไปด้วยอะจากความที่แบกรับอะไรมาหลายอย่างนานๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย วางนะ พยายามลองวางแล้วก็ไปพักผ่อนดู มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น fresh refresh ตัวเองนิดนึง โอเคผ่านเรื่องสุขภาพเนาะ ต่อไป เราไปดูเรื่องโชคลาภกันแต่บางคนก็เหมือนไม่ได้สนใจเท่าไหร่เรื่องโชคลาภ แต่บางคนสนใจมากงั้นเดี๋ยวยังไงก็ต้องเปิด ไว้ให้ดูนิดนึง โชคลาภต้นสัปดาห์ไม่มีกลางสัปดาห์ก็ยังไม่มี ปลายสัปดาห์โอ้บอกเลยโชคลาภนะคนเกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ไม่มี เลย เหมือนกับมีความไขว่คว้าพยายามอยากจะมีอยากให้มีแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ถึงตายังไม่ถึงวาระยังไม่ถึงช่วงที่คุณจะได้ค่ะรอก่อนนะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แบบ ไม่ต้องไปเสี่ยงโชคไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับอะไรพวกเนี้ยไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคพวกนี้ก็ไม่ต้องไปเลย ไปทำบุญแทนดีกว่าแล้วมันจะดีกว่านี้มันจะโอเคกว่านี้เพราะส่วนใหญ่โชคลาภ อะไรที่มันได้มาทุกฟลุกๆแบบเหมือนฟลุกอะจริงๆมันไม่ฟลุกนะมันมีเหตุปัจจัยก่อนหน้านี้ต้องเคยสร้างทานบารมีมาก่อนต้องเคยให้ ใครคนอื่นมาก่อนต้องเคยมีการสละ อะไรด้วยความไม่โลภด้วยความอยากให้อยากเกื้อกูลคนอื่นมาก่อน มันถึงจะได้อะมันเป็นเหตุเป็นผลอย่างนี้นะ นะจ๊ะยิ่งถ้าหากใครอยากได้แบบโชคฟลุกๆไม่ตั้งใจได้อะอุ๊ยแต่ได้ก็ต้องทำบุญทำทานแบบ ไม่ได้ตั้งใจมาก่อนแต่ทำแบบปุบปับอะ ทำแบบเหมือนกองโจร <chuckles> ทำอุ๊ยอุ๊ยทำเหรอทำด้วยทำเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจมาก่อนแต่ก็ทำปุบปับอะไรเงี้ยพวกนี้ส่วนใหญ่จะได้ลาภลอยบ่อย มากๆมากๆเลยแหละ อยากได้ลาภลอยลองทำบุญอย่างนี้ดูนะ <chuckles> แล้วอธิษฐานเอาแต่พยายาม โลภน้อยๆหรือไม่โลภเลยยิ่งดีความโลภมันคือความหนักเวลาโลภมันหนัก มันไปถ่วง มันไปถ่วงแทนที่จะได้ก็จะไม่ได้แทนที่จะได้ไวได้ช้า ความโลภคือความหนักและ ตัว บุญเนี่ยคือความเบา และพวกทรัพย์ทั้งหลายเนี่ย เขา เหมือนเป็นกระแส เบาๆมาให้มาแบบ ต้องให้ตัวเองเป็นภาชนะรองรับ ให้มาก็คือต้องไม่โลภถ้าโลภแล้วเหมือนมันหนักมันไปถ่วงลงมาแทนที่จะไหลมามันไปถ่วงแล้วมันร่วงแทนมันไม่ถึงอะอะไรประมาณนั้นน่ะ โอเคเรียบร้อยเอาเป็นว่า เรื่องโชคลาภ ตอนนี้สัปดาห์นี้ยังไม่ถึงวาระเวลานะจ๊ะ เรียบร้อยอย่างนี้คนเกิดวันเสาร์ ชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ได้เลยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปเปิดไพ่ต่อเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยที่ติดตาม Horo With Sis นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ